ดีจ้ามื้อนี้จะมาเปิดราคาควายแล้วจ้ะ ควายแม่สาวแล้วจ้ะ
สัตว์พอดี
เป็นสัตว์พอดีแล้วจ้ะผู้ใดอยากไปผสม
สายเพชรอุดรสามสูงหน่อยสามสิบกว่า
สายเพชรอุดรนะจ้ะ
สายเนื้อสายเนื้อตัวใหญ่ลำบึกตัวประคอข้อประเข็งตาแต้มแก้มจ้ำ เมืองดากเมืองหางเมืองลำตัว สวยงาม
เบิ่งขาเบิ่งเล็บด้วยจ้ะเล็บก็งามด้วยจ้ะ
เล็บใหญ่ขาใหญ่
เปิดราคาเท่าใดนี่
ไป เปิดราคาไว้ที่หกสิบ
ราคาหกหมื่นแล้วจ้ะ
ต่อรองได้นิดหน่อย
เบิ่งชัดๆด้วยจ้ะ ดังคมแล้วจ้ะ จ้าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้ะสนใจจังโทรมาถามพูดคุยได้เด้อจ้ะเดี๋ยวจะลงไว้หน้าเพจให้เด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ